แวง
อ่าโอเคมาแล้วโคตรแหลกเลย
วง
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
วาง
อยู่ไหนเอาล็อกไหนล็อกไหน เราเพลงเราเพลงให้คนดูโคตรพอ
อะไรนะ
เราเพลงให้คนดูโคตรพอ
ให้ก็ดู
อืม
ใครดู
คนคนดี
ใคร
คนดี
ใคร
ไม่รู้
ไม่มี อันนี้ไม่มีคนดี
อะ
อันนี้ไม่มีคนดี
เออจริง
ไม่ได้กูก็ตาม
เฮ้ย ของดีประจำอำเภอ เพลงโคตรพอไอ้เหี้ย มาแล้วทำไมฉันถึงต้องเปลี่ยนเวลากลางคืนเสมอ
อ๋อ
ฉันได้รับเงินแปด แปดดอลลาร์ต่อชั่วโมง อืม ผู้ร่ำรวยตัดสินที่จะฆ่าอะไรวะอ่านไม่ทัน เพลงอย่า
มีเฮียเยอะ
เพลงอย่าดังไปพี่ชาย
ฮะ
เพลงอย่าดังไป
ไม่ดัง
เฮ้อ
เพื่อนนิดเดียวเอง
เฮ้อ
ฮะเฮ้ออะไรเฮ้ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้อเสยเฮ้อเสย
ใกล้ถึงร้านใกล้ถึงยังวะไอ้เหี้ยใกล้ถึงร้านยังวะเอ้ยบริการกระโดด เออกูไม่มี Robux
บริการกระโดด
อย่างน้อยฉันก็ได้ไม่ไม่ทำงานเอาตามไม่ทัน อ่ามาแล้วครับร้านที่คุณเคยที่กูเพิ่งมาอัดคลิปใช่กูลืมอัดคลิป คลิปนี้มีคำหยาบก็อย่าไปถือสามาก มาแล้ว บอกคนงานว่าต้องปิดชั่วโมง เออแล้วก็ฟังที่มันพูดเหมือนเดิม เฮ้ยผู้ชายคราวนี้ของคุณจบลงแล้วอ่านไม่เป็นอ่านไม่ออก อันนี้สองอย่างนี้สำคัญใช่กูเกลียด jump scare เกมนี้มันต้องมีโดนมาแล้วหนึ่งใช่ไหม
ไม่
<laughs>
ดุ้งโหยงเลย
สะดุ้งโหยง
ใช้คำนี้ได้เลยสะดุ้งโหยงอย่าเลยว่า เรียกชอบ ไปช็อตสะดุ้ง
ค้อนค้อนปอนว่ะทิ้งผู้ทิ้งผู้อื่นค้อนปอนนี่อ่ะ
กากบาทกูละ ตัวเหลี่ยม
อืมขี้เกียจมาเริ่มใหม่อ่ะ
ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น เยอะเลย ใช่บางคนทำพิซซ่าครับ
โอ้ไม่ขอรับแขกดีกว่า
กูเป็นคนรับเงินเองวัน
ไม่ตามก่อนทำแล้ว
ไม่ตามความกูก็ทำ
โอ้ย
ถ้ากับมึงทำอีกรอบ
เออ
ไม่มีข้อโต้เถียงทางนั้น
นี่ทำความสะอาด ทีเนี้ย
เท่ากับมึงทำ
โหย
ทำความสะอาดข้างนอกลูกค้า
ว่ากะ
คือเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านตัวปลอมมาดิ
จริง
ตัวตัวปลอมเสียงปลอมไหมอ่ะ
ไอ้บอสชอบเพลงนี้ครับ
เออแต่ก่อนนะ เสียงเบาขอโทษด้วยแล้วกันนะถ้าเสียงเบา พอดีบ้านผมมันฝนฟ้าคะนองเกิน
พายุเข้า
เฮ้ย พายุพายุฤดูร้อน
สวัสดีครับลูกค้า
มั้ง
สนใจอะไรอ่ะสู้
อย่าลืมรอ เป็นเชฟอยู่ เออเป็นเชฟแน่นอนว่าคุณต้องการท็อปปิ้งอะไร เออจำได้อันแรกของเราวันนี้ธรรมดา
คำเดิม
อัน
ๆโอเคโอเค
ธรรมดานี่ใช่ไหม
โอเคโอเค โอเคครับลูกค้าคุณ
น่าจะเป็นเงินเจ็ดจุดสี่เก้า ดอลลาร์
โอเคครับลูกค้ามึงจ่ายตังค์แล้วนะครับ
แล้วมันก็ มันก็จะโต้ร้องใช่มันโต้ร้อง
จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์
โต้เถียงนั่นแพงสุดพิซซ่า
ตบนะตบนะกูตบนะ
ไม่ตบเลยตบเลย
อืม ปุ้ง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 
หัวโล้นๆเนี่ย
ดับดับแล้วหนึ่ง
เอ้ยหัวงอก
หัวโล้นๆตบเลย โล้นๆนะตบเลย
เป่าปีเลยเฮียเป่าปี
ทำไมมันพูดมากปากเหม็นจังวะ
ให้เป่าปี
ขโมยตังค์นี่
อืม วับ
ลูกค้าเดี๋ยว
ใส่กล่อง
ลูกค้า
เอาไปแล้วมันก็ออกจากร้านกูไปเลยไม่ใช่ร้านกูร้านบักมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีทคุง ขอบคุณผู้แพ้ผู้แพ้อะไร
ผู้แพ้ผู้แพ้เอาไหม มึงเอาไหมมึงจะไปไหน มึงขี่รถเหรอมึงเอาไหม
มามาเอามึงเอามึงเอากับตูคืนเปล่า
ต่อยต่อย
ทั้งคืนเลยอ่ะเอาเปล่า
อืม
ทั้งคืน อิน
ห้าคืน
นี่
ห้าคืน
เอ้ยนี่ไง คนที่ทำคนที่ทำให้กูหลอน
มิสเตอร์บี
เป็นไงหน้าโคตรโหด อีคินทำสามารถทำอย่างนี้ได้
อ่ะ
ปั๊บปั๊บ เข้าทางนะ
ใช่
เออ แต่ยากไง
ทำทำไม
เถอะ
ทำทำไม
ทำเพื่อความสนุก กดวิ่งเลย ไปออกจากร้านไปเฮียนี้จำได้ เราไม่ได้พิซซ่าฟรี คุณกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่นี่
ยังยังไม่ทำเลย
เออจะไม่ได้ทำอะไรขายของ
กูรอกูรอ
งานการดึกมันออกจากอสังหาริมทรัพย์เหรอ อ่านไม่ทัน
ไม่ตอบ
ฮ่า
อะไรวะ
ท้อว่ะ ท้อลูกค้าว่ะ ท้อจัดเลย
<laughs> เฮ้อเลยว่าบอล
เออจริงจริง
<laughs> เฮ้อแรง
เราต้องพูดดังๆหน่อยเดี๋ยวแม่งไม่ได้ยิน
ๆใช่
พูดดังๆ เพราะว่าเสียงมันเบา
ไม่
เวลาคุยกับเพื่อนนี่เสียงยังดังเลยกูเหี้ย เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยอ่าลูกค้าเลยนะ
คุณคาริน
เอ้ยคาเลนสวัสดีครับ
คุณ
คุณคาเลนคุณเปลี่ยนไปเนี่ย
คุณเอเลน คุณเอเลนปกติเอ่อ
คุณคุณเปลี่ยนไปนะเนี่ย
ปกติคุณจะแบบอยู่ยืนอยู่นิ่งรอบนี้คุณทำอะไรบ้างเนี่ย
กระตุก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  กระตุกสิครับคุณเอเลน
วันนี้วันนี้มานอนห้องพี่ไปน้อง
เออเย็นเย็นเย็น
โหแย่ตึงตึงโอ้ย ขอโอ้ยขอโทษคุณแม่โอ้ยคุณแม่เราอย่างนั้นนะ โอ้ยกลัวกลัวกลัวกับคนรุ่นนี้ได้ไง
เพลง
รับเงินรับเงินดี
อ๋อ โอ้โหขโมยเงินแม่ว่ะ
ไปไปหนึ่งไปหนึ่ง เพราะว่าจะขโมยเงิน
ไม่ได้ไม่ได้ทำผิดจรรยาบรรณเนาะ
<laughs>
เพลงอีกก็ฟังไม่ออกหรอก ต้องฟังเพลงนี้
คุณมิสเตอร์บีทผมทำให้คุณอยู่นะคุณจิมมี่
จิม
อันนี้ก็จิมมี่
จิมหมี
เราไปดู festival นี่ festival ห้องนี้ห้องที่ มาก
มันจำสแกนไปยัง
ห้องที่เฮี้ยมาก
มันจำสแกนไปยัง
อย่าง
เออใช่มันไม่มีจำสแกน มันมีจำจะทำ
มัน มันนี่มันไม่จำแต่มันมีแมงสาบ แมงสาบหลายตัวจัดอะ
ไม่ใส่แล้วเน่านะ
เออจริง นั่นไงเนี่ยแมงสาบ
เออ
เออไม่ใช่แมงสาบดิมันจะ เหมือนสินค้าสินค้าผุพังอะ มันเป็นสินค้าผุพังอะ จริงๆ
สเปรย์
ก็ไม่เอาไม่ได้อะ
ต้องรอ
เออดิ โอ้ย
ถ้าเราขึ้นให้กูซื้อตลอด
ตายให้หมด เพลงโคตรพอ
ไม่ใช่เพลง
เพลงโฆษณา
ให้คน จริงๆแล้วผมต้องได้ สวัสดีครับลูกค้า
อันนี้น่าจะตำรวจปะไม่ใช่มิสเตอร์บีท
ไอ้อ้วน
มาเราทำเราทำกันสามครั้งพี่คินทำหนูขอทำหนึ่งครั้ง
อะไรหน้าที่
ทำไมมิสเตอร์บีทมันอ้วนๆวะ
อะไรหน้าที่พิซซ่ามึงไม่ใช่เหรอวัน
เฮ้ยพี่ช่วยหน่อยหน่อยนึง
เกี่ยวอะไรกู เกี่ยวอะไรกู
โอ้พี่คินทำแทบไม่เยอะอ่ะ
เอาไปเยอะ
สงสารน้องบอลคนนี้หน่อย
ไม่สงสารอะไรแต่ตายไปซะ
โอ้ พูดเลย นายสัตว์ที่หิว
นายสัตว์
ฉันขอพิซซ่าแป๊บแป๊บโกโลนี
เพลงนี้ดีกว่า ไปยิมโมแดดกัน กับรถเนี่ย เขารู้แล้ว แน่นอนว่ารับตังค์
อานา
แล้วก็ไปทำพิซซ่ากัน
รออันนี้ จะบังทำไม
อะไร อืมได้ ให้มัน
เมาดิ
ให้มันเนี่ย
อินเบลพิซซ่า
<laughs>
ไม่เอาละ ใส่ในเตาอบ เอ้ยเหมือนมิสเตอร์บีจะใจดีนะ
อืมดูดูสถานดูสถาน ไม่กินอ่ะ
เรียบร้อยละ
มึงอยากมีเรื่องไงไหมบิ๊ด
อิน อิน เราเมื่อเราอยากกินพิซซ่าฟรี
อยากมีเรื่องกับมิสเตอร์
เราใส่เตาอบ
มิสเตอร์ชานอน
จริง ปั๊บเอาเลยเอาเลย
กูไล่กูไล่มันอยู่วันไม่ต้องห่วง
ใส่เลยใส่
เอ้ยได้ละ
โอเคพี่คินมามากินพิซซ่ามา เอามากินพิซซ่ามา
ครับ
เตาอบของคุณลุกไหมต้องรอบทสนทนาก็มารอฮะ โคตรชิล
Yep, you're banned. Have a good night.
เอาเกลือไปเองเอาเกลือใน กูต้องซื้อกูต้องรอนี่ไฟไหม้ก่อนใช่ไหมกูต้องกินรับไปก่อน
แต่ผมคุณลุกไหมเออกูรู้แล้วว่าเตาอบลุกไหม
ดับเพลิงดับเพลิงวันวันดับเพลิงกูช่วยกูช่วย
มีเสียงเลย
The fire has been extinguished.
เฮียไม่แกมเดี๋ยว
Fire suppression system deactivated.
ไม่ เหมือนที่กูบ้า
โอเคเราก็ต้องเจอกับประสบการณ์ร้ายสุดใน
อืม
ที่นี่
ก็คือ อีผู้หญิง
แกะแกะ เฮ้ยผมมีกล่องอยู่นะพี่เอาไหมพี่พิซซ่าฟรี
ผู้หญิงเอเชีย
พิซซ่าชีส เนี่ยแม่งแบบใจดีกับผู้หญิงอะ
ห้าจุดเก้าเก้า ปกติเขาวีเท่านี้
อ๋ออ๋อหรืออ๋อนี่ไงพิซซ่าหน้ามันแตกต่างกันไง
อืมมันเลยราคาไม่เท่ากันครับ
เผากล่องได้ไหมนะ
ก็อย่างนี้แหละมั้ง
โอ้เฮลโล
เรามาทำงานร้านเขาก็อย่าไปจมเลยฮะ
จมดิลูกค้า ทิ้งได้ไหมนะ
คุณลูกค้าฟังผมอย่างหนึ่งนะครับ
รีบใส่หัวไปเอาไปจากร้านกู
ซื้อแล้วก็รีบไปไกลโซนตีนกูได้นะครับ
ต่อไปตำรวจมา
จำไว้แหละตำรวจกูไม่ใช่ลุงมึง
ใช่ตำรวจไม่ใช่ลูกมือ
อีอาอีไอสองปีเดียวเนี่ย ไม่ได้กัน
ผมว่าผู้จัดการจะเพิ่มเงินเดือนของฉันใช่มึงควรเพิ่ม
เย่เลย
ยังโคตรไม่คุ้มเลย ฮะ
เดียวกัน บ้านเดียวกันสองปีที่แล้ว
นี่ตำรวจมาแล้ว
ไอวีแบบไหน แบบนี้ เนี่ย ตำรวจครับเข้ามาก็เข้ามาเด้อ
ไม่ใช่ตำรวจดิ
มือไก่ ไม่ใช่ตำรวจ
เฮ้ยเข้ามาดิ
ยื่นหามาแสงเหรอ
อืมฉันเกือบจะชนรถใช่มันเกือบจะชนรถเรา ไอ้โง่เอ้ยขวัญ เจ็ดดอลลาร์เจ็ดจุดเก้า เปปเปอโรนีเอาเปล่าพี่
อืมรับตังค์รับตังค์ดิ อืม
นาโซเปโน ซาซาซาอีดิไอ นาโซเปโช
เมื่อพ่อผมรับตังค์เสร็จแล้ว
อานาโซเปโช
คนทำพิซซ่า
อาโฮ เวโอานาโซเปโช
เขาทำอะไร ทำพิซซ่าจริง ไม่ใช่เอาจริงเลยล่ะ
ดิดอิดอานาโนเป
มันน่ารัก
เอาไปกินไงเก็บไว้กิน
แอบเสียบ
<laughs> แอบเสียบ
ทำไมต้องขึ้นให้กูเติมตลอด
เอาเอาเอาพิซซ่าอันอันเก่าให้มันแหละ
ดี
บอกเลยกินเซล
เสิร์ฟครั้งมึงพิซซ่าขึ้นร้านแถมครั้งมึง
พิซซ่าคืออะไร เอ้ยไม่ไม่เป็นไรหรอกมันก็เพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวเอง
ใช่ไหม สองเดือนนี้
เออใช่สองเดือน โคตรเดียวสองเดือน เอาของราคาสองเดือนเอาของ
กูโหลดแอปแอปดี
โยพี่ชาย
อะไรบอก
เหมือนคนใหม่กำลังจะมาใช่ไหม
ใช่
ดูข้างนอกดีกว่า
ใครจะมาตกแตก
โอ้ย
เฮ้ย
ใครมันทำน้ำแตก
น้ำรั่วป่ะ
เออน้ำรั่วน้ำรั่ว
<laughs> แล้วทำไมมันถูนานอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เป็นกูกูกวาดออกจากร้านไปเลยนะเนี่ย แล้วทำไมมันต้องไปกวาดออกข้างนอกกูไม่เข้าใจเว้ย ทำไมคุณต้องทำที่ข้างนอก ข้างนอกมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับในร้านใช่ไหมบอล
อืม
แล้วทำไมตัวนี้กู
ตำรวจมายังตำรวจ เนี่ยมาแล้ว ตำรวจอย่าชนผมตำรวจตำรวจชนผม
อีพอ
เฮ้ยยินถือได้ว่ะ อานาโซเปโซ
ไหนอีพอครับอ่าอ๋ออีพอลูกมาแม่เออมึงเพิ่งลูกมาที
อาฮาเมปอนอานาโซเปโซ
จำไว้อย่างหนึ่งมึงไม่ใช่ลูกกูเอ้ยมึงไม่ใช่พ่อกู
เออเหี้ยลูกเออ
จำไว้ล่ะไอ้ตำรวจ กูสนใจจะรับส้นตีนอะไรนะครับ
บีกูมา
มันรอมันรอ
ซา อามิวา
มันรอแล้วมันรอแล้วมันรอแล้ว โทรศัพท์ค้างเลย โอ้
ฝากด้วยนะ
ฟังอะไร
ปิมดิบีก่อน
กูรอรับตังค์ ตังค์กูล่ะเอามา
ดูซีดีอานาบอเพ อ๋ออันนี้ตำรวจที่มาถามเราไงเออ
อ๋อนี่มาถามไม่ได้มาสั่งเนาะ
มั้ง
ตำรวจ
จำไว้เรื่องหนึ่งกูไม่ใช่ลูกมึง ไอ้แก่
เข้าสู่ระบบในออฟฟิศ รหัสใช่
แน่นอนกำลังจะมา รับเงินดิ
ของเป็นโคมบลู แล้วคนทำพิซซ่ามืออาชีพของเราก็ทำทำดำเนินการต่อเลย ใช่ดำเนินการต่อ
This is Anna Poke
ตกลง โปรดแสดงเปลี่ยน
This is Anna
ตี
เฮ้อ
จงใจกวนจนตีนใช่ไหม
เอาพิซซ่าหนึ่งแอบแซ่บ
ใจเย็นๆดูเอาลูกค้าบคุณลำตัว
เฮ้อเฮ้อ
คุณไม่ใช่ลูกมึง
ขอบคุณลูกชายอยู่ปลอดภัยในคืนนี้
อะไรอยากเฟซบุ๊กไม่สามารถใช้ได้ไม่บัญชีนี้อยู่ ใช่ เบอร์โทรวันยืมเบอร์โทรหน่อย
ใช้มั่วแมว
ฮะ
เพิ่นต้องใช้ไงเออ เออจริง
นี่ผู้หญิงคนเนี้ย
เรารู้นะเอาเบอร์ใคร
เบอร์ใคร
ไอเด็กนั่นไง
เบอร์อะไร
ไอเด็กนั่นไง
เบอร์อะไร
ไม่ยิน
ไม่มี ตอนที่อีโบสะดุ้งเหยิง
บี ฟ้าออกนอกร้านไป
อืมสมัครอี Google ก็ได้
ป้า
ไม่ได้
เอาไปกินไป แอบแซบกูมาแอบแซบ แอบแซบแอบแซบอยู่
แบบแคบ
ปิดตู้แล้ว
ไอ้ดูเดี๋ยวหน้ากันอยู่
ไปเลยน้อง ไอ้น้อง ยินได้ยิน ยิน ยิน ดูดิ
ใจเย็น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 
โอ้ไม่มีใครเห็น
รหัสผ่าน รหัสผ่านที่อะไรวะ เจ้าคนตั้งรหัสอีเมลกูอีกอย่างนี้
เฮ้ยมาก่อนอย่าเพิ่งไป เพิ่งไปดิ
อืม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ยังไม่เสร็จเลย เออก็ไปไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่
จริง อืม หก หกเก้าแปดหนึ่งหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งหกแปด ชายหญิงชายหญิง มาเฮียลงดูหนึ่ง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  สวัสดีว่าไงผู้หญิง
ขี้เกียจทำแล้วอ่ะ งานงู
อืม เลือก สวัสดี
คุยกับแม่งดิว
โอเค ผู้หญิง
คุณผู้หญิง
สวัสดีสวัสดี คุณต้องการอะไรคุณผู้หญิง
ฉันต้องการรายงานปัญหา แน่นอนมันคืออะไร ห้องน้ำของคุณน่ารังเกียจมาก
มึงหาเรื่องกูอย่างนี้เลยเหรอ
เออห้องน้ำกูมึงใช้ฟรีอ่ะเอาอะไรมาก
อะไรอะไรไปไหนให้ไปไหน ไปวันไปล้างส้วม
ไป
รอบที่แล้วกูไปล้างละ
ก็เดี๋ยวไปดูด้วย
ฮะ
อืม
อะไรนะ อะไรนะ
ห้องแรกฟื้บไม่มีอะไรห้องท้ายแน่นอนห้องท้าย
ไม่ให้มันมีอะไร
โอ้เปิดไม่ได้ว่ะเปิดไม่
เอารถวาร์ป
เฮ้อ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 ้
โอ ดูหัวเราะดูหัวเราะดูหัวเราะเฮ้อเฮ้อเฮ้อไอ้เหี้ยหัวเราะ
เฮ้อ เออไปอยู่เป็นเพื่อนเลย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อไปแล้วไปแล้วกลับร้านกลับร้านกลับร้าน
ไปไกลไป เอาไปกินไหมเพื่อนเอาโอ้ยฮะโอ้ยคาห้องเลยเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
คาห้อง คาห้อง
มีแต่เธอมีแต่เธอ
เอาคาห้องเลย
ห้องเย็นเย็น ไปขัดก่อน เจอคูเปอร์กู
เฮ้ย
เอ้ย ใครทำอะไร ใครทุบร้านกู
มันอะไรอุ้ยรถวาร์ปได้
กูยืนรออยู่หน้าร้านเลย
อุ้ยรถวาร์ปได้โอเคพี่เห็นพร้อมนะ
บีทอย่าอย่าทำแบบบีท
บีตัวปลอมไหม บีตัวจริงมันอ้วนไหม
อ่อนตุ้ยเลย
ในเกมนะในเกมนะ
อืมในเกมในเกม
อย่าอย่าดราม่ากันนะ หนีเฮ้ย เสียงเพลงคุณพ่อนี่หว่า
มันวิ่งหาบีทวะไอ้บีทมาเร็วไอ้อ้วน
เฮ้ยอันนี้พร้อม
ปิด โอ้ยโอ้นะไอ้
อานาโซเบโช อาโซเบบอนอานาโซเบโช นูนิซีดิอานาปูพิโกอานาปูพิโกอานา
เหรอ
เออเคยเป็นอยู่อันนี้
อยู่ได้
เก้าหนึ่งหนึ่ง เลย เยี่ยฝนยังตกอยู่เลย เฮ้ยตกอยู่ มันตกทั้งวันทั้งคืน ใช่ถ้าคุณจะให้มันตกคุณก็ต้องรอ รอเวลาให้มันหยุด รอเวลา เออ ในขณะเดียวกัน
ขนาดไหนขนาดนั้น อืม อ่า
พี่ชายหาที่แอบ
นี่นี่แหละ ข้างในแหละ
อ๋อแก้แก้ไขแก้ไขปัญหาไฟดับ
อ๋อไม่ใช่ไปหาที่แอบ
อันนี้ไม่มีจัม มั้ง
ย้ำแบบ
อ่าแก้เสร็จแล้ว
Yeah.
รู้ว่าพี่ชอบเพลงนี้
ฮะ
รู้ว่าพี่น่าจะต้องชอบเพลงนี้
ไม่ขยับ
เลย ว่าเอาไปดูหน้า
อ๋อ
เอ๊ะเรา
แอบไปนี่ บอล
โอเค เออ
แบบล่า
มันน่าจะปวดขี้นะดิ อืม เอาทีนคือขบวนรอรอตีแม่ง
มึงเดินมามึงตายกูบอกแค่นั้นแหละโดดย่ำกระหม่อมแม่งเลยเปิดเข้ามา
คุณรอดชีวิตแคนนอนหลังจากรอสิ่งที่รู้สึกเหมือนวันสำหรับสำหรับวันสำหรับตำรวจที่จะมาถึงพวกเขาช่วยคุณและแจ้งบริษัทของคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ คุณตัดสินใจที่จะลาออกจากงานพิซซ่าและได้รับว่าจะว่าจ้างเป็นเบอร์เกอร์ เบเกอรี่ในท้องถิ่นตำรวจไม่เคยพบนักฆ่าและเขายัง คงถูกค้นหามาจนถึงวันนี้เฮ้ยฟ้าร้อง โอเคบาย
เย้